บูโซ่หนูจำแม่ได้ไหมลูก แม่จำหนูได้นะ หนูมีปลอกคอใหม่ด้วยสีแดง เขาเลี้ยงหนูเหรอ หนูอยู่กับใคร ทำไมหนูไม่มาบ้านเรา ไหนบ้านหนูอยู่ไหนลูก ฮะ แม่คิดถึงหนูทุกวันนะ หลายเดือนแล้วนะที่หนูไม่กลับบ้าน ทำไมอ่ะ มีเจ้านายใหม่เหรอ ลืมแม่แล้วเหรอ ไหนดูซิ มีปลอกคอใหม่ๆด้วย ต้องมีคนเลี้ยงหนูแน่ๆ หนูไม่ชอบไอ้มะลิเหรอ หนูถึงไม่กลับบ้าน มาหาแม่ไหม มาให้แม่อุ้มหน่อยเร็ว บูโซ่เอ้ย แปลกจัง จำแม่ได้แต่ไม่มาหาแม่ ทำไมคะ ทำไม ทำไมอ่ะ ไป